ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมายเหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควาย
เห็นซากคันไถแล้วเศร้า เห็นหน้าที่ร้างนั้นมีแต่ฟางแทนรวงข้าว
คาแรคเตอร์ประจำตัวกับลีลาท่าทางการร้องเพลงและเอกลักษณ์ของเสียงร้องที่ถ้าใครได้ยินการันตีว่าจะต้องจดจำนักร้องคราวงามเจ้าของฉายาไอ้หนุ่มไม่วนคนลูกทุ่งเพื่อชีวิต นิกนิรนามหรือคณิตอุทยานสิงห์คนนี้ได้เป็นแน่เลยละครับ วันนี้หนุ่มคราวงามที่นิรนามหายจากวงการเพลงไทยไปนานถึง สิบสาม ปี ก็ขอกลับมาโชว์น้ำเสียงลูกคอขั้นเทพให้แฟนเพลงได้ฟังกันอีกครั้งกับอัลบั้มหยิบสิบสองชุดที่หนึ่งครับ นิกนิรนามในวันนี้ยังดูหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวแตกต่างจากวันวานก็เพียงริ้วรอยประสบการณ์ที่เพิ่มขึ้นตามวัยนะครับ แต่หัวจิตหัวใจนั้นไอ้หนุ่มคราวงามคุยโวว่ายังฟิตเปรี้ยไม่มีเปลี่ยน หลังจากนี้ที่ทัดโปรโมชั่นอดีตต้นสังกัดปิดตัวลงนะครับ เขาตัดสินใจหอบเสื้อผ้าบินไปร้องเพลงหากินไกลถึงแดนดินถิ่นยุโรป ตระเวนร้องเพลงอยู่หลายปีดีดักนะครับ เสียงร่ำร้องภายในใจและเรียกร้องจากแฟนเพลงทำให้นิกนิรนามกลับมาทำเพลงลูกทุ่งเพื่อชีวิตแนวถนัดพร้อมลงทุนเปิดบริษัทนิรนามเรคคอร์ดทำเพลงของตัวเอง และยังได้เปลี่ยนชื่อจากเดิมสะกดด้วยคอควายเป็นกอไก่เพื่อเอาเคล็ดกับวงการเพลงยุคนี้ที่ไม่เหมือนกับยุคสมัยก่อน ซึ่งเขาเรียกว่าแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงแล้วครับ
คราวนี้มีสอเสือเพราะอะไรพี่
อ๋อ อันนั้นนี่คอควาย
<laughs> แล้วคราวนี้เป็นกอไก่มีสอเสือเพราะอะไรพี่
<laughs> ตอนตอนเป็นคอควายนี่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ <laughs> เป็นคำพูดของท่านนายกอดีตนายกชาติชายชุนวันนะฮะเขาบอกจะทำเมืองไทยให้เป็นนิกส์
อ๋อ อ๋อ
พี่แอดยังเคยแซวแล้วโอ้นึกว่าจะทำเมืองไทยเป็นนิกส์ที่ไหนเป็นนิกนิรนามนี่เองนี่พี่แอดคาราบาวเขาพูดเอาไว้
เออเออเออ
โอ้โดยสิ้นเชิงเลยเปลี่ยนแปลงโดยสิ้นเชิงสิ้นเชิงจริงๆนับตั้งแต่สมัยก่อนมันไม่มีของปลอม อันนี้คือคือเปลี่ยนไปอันหนึ่งเลยที่ยิ่งใหญ่มากคือเมื่อก่อนมันไม่มีของปลอม ไม่ว่าจะเป็นหนังเป็นอะไรก็ปลอมกันทั้งนั้นเลยนะอันนี้คือหนึ่งที่เปลี่ยนไปนะแล้วก็ประการที่สองนี่ คือคือคนฟังไม่เหมือนเมื่อเมื่อก่อนหมายถึงว่าผู้ฟัง เมื่อก่อนนี่ถ้าจะฟังนี่ต้องไปซื้อเลยนะทุกวันนี้โหลดเอาเพลงสองเพลงแค่นั้น เออแผ่นไม่ไปซื้อหรอกอืมอ่าอย่างนั้นนั่นเนี่ยนั่นนะการเปลี่ยนแปลงแล้วและก็ประการสุดท้ายประการที่สามนี่คือลักษณะของการของการ เสนอผลงานออกมาสีสันในการร้อง หรือแม้แต่การแสดงออกอะไรทำนองนี้นี่ สมัยนี้จะเป็นสมัยใหม่ไปซะแต่ก่อนจะร้องถูกต้องอักขระแต่ทุกวันนี้อาจจะมีบ้าง แต่แต่พี่เข้าใจว่ามันคือตามยุคตามสมัยแค่นั้นเองครับ
ทุ่งนาแดนนี้
ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าบทเพลงรอยไถแปรฝากรักไว้ในเพลงแม่แตงร่มใบที่เคยส่งให้ชื่อของนิกนิรนามโด่งดังล้วนแล้วแต่เป็นบทเพลงลูกทุ่งของครูเพลงยุคเก่าๆแทบทั้งสิ้น หลายคนอาจมองว่านักร้องที่นำเพลงเก่ามาขับร้องใหม่ มักไม่ค่อยประสบความสำเร็จเหมือนกับต้นฉบับนะครับ แต่อดีตตำรวจตระเวนชายแดนที่ผันตัวรับใช้ชาติด้วยการเป็นนักร้องกลับเห็นแย้งนะครับว่าการนำบทเพลงเก่ามาขับร้องเป็นการช่วยสืบทอดมรดกของชาติ โดยเฉพาะความงดงามของภาษาให้คงอยู่ และได้ส่งต่อไปยังแฟนเพลงรุ่นใหม่ๆ นอกจากนี้นักร้องหนุ่มคราวงามยังอาสาเอาบทเพลงลูกทุ่งอีสานอันทรงคุณค่า มาบรรจุในอัลบั้มใหม่ของตัวเอง รวมถึงอัลบั้มต่อๆไปในอนาคตอันใกล้อีกด้วยล่ะครับ
รอคนคำทุกวันตลอดมา รอไอ้รอคนคำทุกวันตลอด
คอนเซปต์ที่วางต่อไปตอนนี้เราเราจะรื้อแบบ อย่างของครูทูลก็อยากจะให้เป็นของครูทูล ครูชายเมืองสิงห์ก็ครูชายเมืองสิงห์อย่างเงี้ยครูรุ่งเพชรก็เป็นครูรุ่งเพชรไป จะจะไม่เอามาปนเพื่อให้แฟนเพลงนี้ได้เก็บไว้เป็นชุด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 เผื่อบางทีครูที่เราพูดถึงนี่ท่านอายุมากแล้วอาจจะร้องไม่ได้แบบ คือออกงานไม่ได้อย่างเงี้ย แล้วก็สมัยท่านร้องเอาไว้บางทีมันอาจจะเป็นคัสเซ็ตอย่างเงี้ย ก็อยากจะให้แบบเก็บตรงนี้ไว้เป็นที่ระลึกโอ้แน่นอนที่สุดภาษาไทยเอ่ยบทกวีกาบกรอะไรต่างๆนี่ที่เป็นของไทยๆแม้แต่เครื่องขนมอาหารการกินนี่ของไทยนี่มันน่าอนุรักษ์ไว้ทั้งนั้นแหละเป็นนักร้องไงเมื่อเราเป็นตรงนี้แล้วแล้วก็สังคมยอมรับเราแล้วครูเพลงยอมรับเราแล้วเราก็น่าจะทำตรงนี้ซะ ให้มันดีที่สุดตราบที่เรายังมีมีแรงมีลมหายใจมีกำลังที่จะทำได้นี่ก็ทำไปเถอะ
แม้ว่ากระบวนการเดินทางสู่หูคนฟังของเพลงในยุคนี้จะเปลี่ยนไปเป็นการดาวน์โหลดสวนทางกับยอดขายซีดีที่ลดลงนะครับ รวมทั้งบทเพลงลูกทุ่งเพื่อชีวิตในยุคสมัยนี้จะฟังผิดเพี้ยนเปลี่ยนสำเนียงไปบ้าง แต่นักร้องหนุ่มคราวงามต้นตำรับลูกทุ่งเพื่อชีวิตก็เชื่อมั่นในความรักแท้จากแฟนๆที่จะช่วยอุดหนุนนะครับ และไม่ขอคัดค้านหากนักร้องรุ่นใหม่ๆจะสถาปนาตัวเองว่าเป็นคนลูกทุ่งเพื่อชีวิต ขอแค่แต่ละคนทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเพื่อให้ลมหายใจของบทเพลงอันทรงคุณค่าเหล่านี้ได้มีชีวิตต่อไป ส่วนใครจะเป็นลูกทุ่งเพื่อชีวิตตัวจริงหรือไม่นั้น กาลเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ด้วยตัวมันเองครับ
แดนดินถิ่นไกล เลือตา อยู่สุดนภา
สัมพันธ์สุขเกลี้ยงถ่ายภาพสุภชาติสุภเมธีรายงานครับ
หากไผได้เห็นสิลุ่มหลงเฝ้าฝันพะวงหลงติดตามสาวเอ่ยสาวงามงามเหลือใจ